เรียกว่าก๋วยเตี๋ยว 3 บาทนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ที่หลังโรงเรียน ปรินส์รอยแยล วิทยาลัยนะคะ ที่เปิดมามากกว่า 34 ปีแล้ว แม้ว่าต้นทุนปัจจุบันเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นแต่ทางเจ้าของก็ยังยืนยันค่ะ ว่าจะขายในราคาถูกต่อไป ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
3 บาทครับ ครับเขาขายมา 34 กว่าปีแล้วนะครับเขามีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่ครับ ถึงแม้วัตถุดิบจะขึ้นนะครับ แต่ทางร้านยังยืนยัดราคาเดิมครับขายในราคา 3 บาท ครับและจะยืนยัดในราคานี้ตลอดไปครับ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 3 บาทข้าวซอยถ้วยละ 25 บาทครับ ครับเคล็ดลับของทางร้านนะครับ ก๋วยเตี๋ยว 3 บาทก็จะอยู่ที่น้ำซุปครับ ก๋วยเตี๋ยว1ชามนะครับ ราคา 3 บาทก็จะมีเส้นนะครับ ก็มีลูกชิ้นครับ น้ำซุปนะครับ ประมาณนี้ครับผมครับ สถิติที่ลูกค้ากินน้อยสุดก็ ประมาณ 5 ถ้วยครับ 5ถ้วยก็อิ่มนะครับ แถม ถ้ากินชากาแฟไปแก้วหนึ่งครับ ก็พอดีแล้วครับ 5 ถ้วยกับกาแฟแก้วหนึ่งครับ ยอดสูงสุดก็ 200 ชามครับ แต่บางคนก็กินประมาณ20 ชามก็อิ่มครับ แต่ที่ 200 นั้นเป็นมาแบบว่าเป็นมาแข่งกันครับ
น่าจะประมาณคนละประมาณ6ชามค่ะ ค่ะ อิ่มค่ะ อร่อยค่ะ ชอบน้ำซุปเข้มข้นอร่อยมากค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว 3 บาทอยู่ แถวถนนรัตนโกสินทร์ครับซอย 1ครับตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยากลองดูว่าของถูกมีแต่ก็ครับ เรียนเชิญครับของก๋วยเตี๋ยว 3 บาทอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับอำเภอเมืองครับ